ศูนย์สามตัวพุ่น
ครับ
0 3 ตัว 9ก็3ตัว
ศูนย์มาแห้ง
ศูนย์สามตัวเก้าอีกสามตัว
จ้ะ
ครับ
ห้าตัวหนึ่ง
ครับ
095
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
อันนี้ก็เฮ็ดไปก็ให้ไปเป็นแนวทาง
ครับ
เราบ่มีหลักฐานไหนเบิ่งมีแต่โอปอเป็นพยานผู้เดียว
ผู้สิมายำให้นะครับว่าสิจุดน้ำตาเทียนลองเมืองว่าจะเป็นตัวเดียวกันบ่นะครับ
จะตรงกันบ่
จะตรงกันไหมนะครับ ระหว่าง 409 กับ 59 นะครับผม
รอลุ้นเนาะพ่อ
รอลุ้นนะครับ
ต่างมา
ปักเลยใช่ไหมครับปู่
อืม เด็กบ่งามบ่งามบ่
งามอยู่
งามอยู่ครับ
0595
เลข5ชัด
เลข5เลข
เลข0เลข9ชัดหมด
เนาะ
เบิ่งเอา
เบิ่งเอา FC
แต่ว่า59 59 5กับ9นี่งามครับ
5 9 5 6เนาะ 9กับ6ตัวเดียวกัน
มาตัวเก้า
ย้ำตัวเดิม
มีเก้า
ก็มี9มี5มี0มี6นั่นแหละครับผมแต่ว่า0ก็ได้นะที่คมๆนั่นนะ
0 2
5กับ2ก็มีนั่นหรือ9หรืออะไรนะ
0 3ตัว
ครับ
เก้ากับ3ตัว
ศูนย์มาแห้ง
0 3ตัวเก้าอีก3ตัว
จ้ะ
ครับ
5ตัวหนึ่ง
ครับ
095
โอ้ยมันย่ำให้เลย
095
ย่ำให้ย่างละ3ตัวเลย
095 99 00บ่
มั่นใจตัวใดเนาะค่ะ
นั่นแหละโยม09
09อาจารย์มั่นใจ09
คันที่ว่าไปหลายกับสิหลายเนาะคันศูนย์ก็มาหลายตัวปวดเก้าก็มาหลายตัวปวดเลย
เอา09 07 06เอา3คู่เท่านี้มนตการ
09 07 06
ครับมันก็สิครบสูตร
เอาพ่อเขียนไว้นะเดี๋ยวสิบอกเอาอีกเอาตัวปิดฉากไปเลย
ตัวปิดฉาก
ตัวปิดฉากไปเลย
ปิดฉาก
อะไรเนาะปิดฉากเนาะ
เอาตัวปิดฉากไหม ผู้เขียนเอาตัวนั้นไปใส่ข้างหลังเอาชีไปใส่ข้างหลัง
อืม
บอกตัวนี้ออกตัวไม่หลุด
เอาซี่ไปใส่กับแม่นตอนนี้
แล้วก็459
ตัวปิดฉาก
3ตัว459ไป4 5 9
เก้ากับหกตัวเดียวกัน
ที่ได้หัดเขียนหนังสือนี่เป็นเขียนตัวใหญ่กันโอ้ปอเบิ่งด้วย ว่าเบิ่งด้วยผู้เขียนตัวหนังสือใหญ่เนี่ย
เพิ่นมาเห็นนะคะ
แล้วมัน เขียนลงไป09 49 59พอ
ก็เท่านั้น
เบิด
เบิด
ขั้นสิเพิ่มเขียนไปก็สิหลายตัวปวดโยมมันสิบ่มีเงินซื้อ
ครับ
ขั้นสิเพิ่มหาที่ไปอีกก็ได้เพราะว่าผู้ใด
เพิ่นตัดเลนออกพ่ออาจารย์
นั่นล่ะแม่
ตัดเลนเอาเด้อนะครับ
40กับ54ตัดเลนเอา
ว่าตัวนั้นที่เขาเด่นมือนั่นเด้อค่ะอาจารย์
แม่น เพราะว่าพระเจ้าก็เห็นหลายแล้วล่ะอยู่ในนี่ล่ะ
บ้าบ่
แม่
มันครบสี่
เอาไอ้มันครบสี่ตัวเอาให้มัน ตั้งแต่มือแรกจนฮอดมือเลขสิออกยังคือเรา
ตั้งแต่มือแรกจนฮอดมือ สุดท้าย
แม่น ไอ้ตัวเขา นี่คณะมาตะกี้ก็เป็นหกก็ได้เลยเนาะ อันว่ามีเป็นหกก็ได้
ให้ FC เพิ่นไปพิจารณาเอานะคะตัวกลับ หัวหัน
เออให้เป็นใส่ปัญญาเพิ่นเอา
ค่ะสรุปเอาเท้าที่หลัง
09ครบรอบ
แม่นบ่
ครบรอบบ่
ครบรอบ
โอ้ยคือปิว
สายบุญเพิ่นบ่หาแต่ถือเลข
เออนั่นล่ะเอาตัวนี้ไปเป็นทับ
ครับ
เอาตัวนี้ไปเป็นทับให้เสริมเอาเด้อ เสริมเอา ถ้าบุญญาบารมีเกิดก็ให้มันได้ มื้อนี้ก็มาลั่น ถ้ำเบิกทรัพย์โอปัว นุ่มหน้าขี้เพิ่น นะ คันว่าคันมันเป็นจังบุญคันมัน